สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง Fat Game อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูเกมมือถือที่จะเปิดในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ จะมีเกมอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ผมได้คัดสรรเกมมันๆให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะครับ เอาละครับไปดูกันเลย เกมที่ หนึ่ง เกม Black Clover Mobile ซึ่งเป็นเกมมือถือนะครับมาแรงมากๆเลยนะครับ และตอนนี้นะครับทางด้านตัวเกมนะครับก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่าจะเปิดในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ ก็คือปีนี้นั่นเองนะสำหรับเกม Black Clover นะครับเป็นเกม Action อาร์ พี จี นั่นเองนะครับที่พัฒนาโดยนะครับชาวเกาหลีนะครับ Wix Game หรือ วี ไอ ซี Game Studio นั่นเองนะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่มาในรูปแบบ อาร์ พี จี นะครับและมันมีความสวยงามมากๆนะครับออกแบบมาแบบ สาม ดี เลยทีเดียวนะครับเป็นเกมนะครับ Black Clover ที่มีเนื้อเรื่องนะครับอ้างอิงมาจากอนิเมะเลยทีเดียวนะครับทางด้านกราฟิกเนี่ยถึงระดับ สาม ดี ซี จี เลยนะครับมีสไตล์ที่มีฉาก cutscene เหมือนอนิเมะเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะก็จะเดินเนื้อเรื่องไปนะครับโดยที่เราเนี่ยจะมีฮีโร่หรือตัวละครนะครับจะเป็นทางด้านแอสตานะครับได้เดินเนื้อเรื่องทำภารกิจไปต่างๆนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนการ์ตูนเรื่อง Black Clover อยู่แล้วนะครับไม่ควรพลาดเลยนะสำหรับเกมนี้เกมนี้นะครับก็จะมีจุดเด่นทางด้านโมเดลตัวละครนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างดีมีมุมมองอิสระต่างๆนะครับมีการขายคงขายของอะไรก็ปกตินะฮะเหมือนเกม อาร์ พี จี ทั่วไปนั่นเองนะครับเกมนี้ผมได้คาดหวังไว้เยอะมากเลยนะครับถ้ามีการเทรดของมานะบอกเลยว่าตลาดแตกแน่นอน <laughs> และเกมนี้นะครับก็จะมีความสนุกตรงที่ การเปิดกาชาปองนั่นเองนะครับคือสำหรับเกม อาร์ พี จี ทั่วไปเนี่ยถ้าถามว่าเกลือไหมสำหรับกาชาปองผมบอกตรงๆเลยว่า ค่อนข้างเกลือนะครับแต่เซิร์ฟนอกเนี่ยมันอาจจะไม่เกลืออย่างอย่างที่เราคิดนะครับถ้าเข้ามาไทยเนี่ยเกลืออย่างแน่นอน <laughs> เอาเป็นว่าเป็นจุดเด่นของเกมแล้วกันเนาะการที่ได้ตัวละครยากๆมาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบเออ สมเหตุสมผลนะเออ ตัวละครนะครับจะมีเกรดนะครับสำหรับตัวละครนะฮะมีระดับต่างๆนะครับจะเป็นทางด้านระดับ อาร์ นะครับก็คือตัวละครทั่วไปนะครับมีอยู่สามระดับนะตอนนี้นะครับจะมีระดับ อาร์ ระดับ เอส อาร์ นะครับและระดับ เอส เอส อาร์ นะครับตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับว่าจะมีระดับ ยู อาร์ มานะครับแต่ผมเชื่อว่าต้องมีแน่นอนสำหรับระดับ ยู อาร์ นะครับเป็นระดับที่เหนือขึ้นไปกว่านั้นนะครับสำหรับตัวละครนะฮะสามารถอัปเกรดได้นะครับคือไม่ใช่ว่าได้ตัว อาร์ แล้วมันจะกระจอกอะ่ะ <laughs> คือมันอัปเกรดตัวละครได้นะครับอ่าเลื่อนขั้นได้นะครับ และตัวเกมนี้นะครับเป็นตัวเกมที่มีระบบค่อนข้างสมดุลพอสมควรเลยนะครับมีการดวลกิลมีการต่อสู้ arena นะครับ เรามาพูดถึงโอกาสที่จะเข้าในเซิร์ฟไทยกันดีกว่านะครับสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าโอกาสเข้าไทยเนี่ยมีไหมมันมีนะครับแต่ว่านะครับในราคาที่ต้องจ่ายนะครับเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้และภาพสวยขนาดนี้นะครับราคาน่าจะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับสำหรับใครนะครับที่จะรอคอยในเกมนี้นะครับทาง ผู้พัฒนานะครับก็ประกาศมาแล้วว่าในปี สองพันยี่สิบสอง ยังไม่มีกำหนดเปิดนะครับว่าจะเปิดในเดือนไหนนะครับโอ้โหคือต้องรอคอยกันยาวๆไปเลยสำหรับการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับและตอนนี้นะณตอนนี้มีการลงทะเบียนล่วงหน้าอยู่ในแอปแท็บๆนะครับหรือ สี่สามเก้าเก้า นั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือ Play Store เซิร์ฟนอกนั่นเองนะครับสำหรับใครนะฮะที่อยากจะลองเล่นก่อนนะสำหรับเกมนี้นะครับผมก็อยากให้ท่านผู้ชมได้มาสัมผัสลองเล่นกันนะครับไปเล่นในเซิร์ฟนอกก่อนละกันเนาะก่อนจะเข้าในเซิร์ฟไทยเพราะว่าในเซิร์ฟไทยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าณตอนไหนอะประมาณเนี้ยและเกมนี้นะครับเป็นเกม Black Clover ที่สมจริงที่สุดเลยในอนิเมะนะครับเป็นเกมที่ทำออกมาได้ค่อนข้างสุดยอดนะครับแล้วก็มีค่ายดังๆเลยนะครับที่จับมือกันได้ทำมานะครับฝากเกมนี้ด้วยนะครับก็คือเกม Black Clover นั่นเอง เกมที่ สอง เกม One Piece Dream Pointer สำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมใหม่ล่าสุดของแพลตฟอร์มนะครับที่พัฒนาโดยบริษัท Netmarble นั่นเองสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมในแนว สาม ดี Action อาร์ พี จี เลยทีเดียวนะครับก็จะอยู่ในจักรวาลวันพีซนั่นแหละ <laughs> ทั้งนี้มีรายงานว่านะครับตัวเกมจะมีฉาก cutscene หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นาทีเลยนะครับมีความคมชัดระดับ เอช ดี นะครับและยังมีเสียงพากย์เสียงต้นฉบับอีกด้วยนะครับโอ้โหเอาง่ายๆเลยคือแบบ สมจริงอะประมาณเนี้ยผู้เล่นนะครับสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระในบางพื้นที่นะครับและออกสำรวจสถานที่หลากหลายนะครับในอนิเมะเลยจะมีระบบการต่อสู้จะเป็นในรูปแบบ turn-based นั่นเองสำหรับใครนะครับที่เคยเล่นเกมเจ็ดบาปนะครับก็จะเข้าใจนะครับว่าเกมประมาณนี้นะครับมันเป็นยังไงอ่ามันเป็นแนวตั้งเหมือนเจ็ดบาปเลยนะครับคล้ายๆกันแล้วก็จะมีฉาก cutscene ที่แบบให้เราอ่านเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบวันพีซอยู่แล้วนะครับไม่ควรพลาดเลยในเกมนี้นะเกมนี้นะครับมีโอกาสเข้าไทยไหมผมต้องบอกตรงๆเลยว่ามีโอกาสสูงมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันขึ้นตรงกับบริษัท Netmarble เว้ยแล้ว Netmarble เนี่ยยังไงมันก็เอาเข้าไทยอยู่แล้วนะครับและเราก็จะมีเกมวันพีซใหม่ๆได้เล่นกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับผมนะผมบอกเลยว่าเกมวันพีซก็เป็นการ์ตูนอีกเรื่องหนึ่งที่ผมติดตามถึงตอนล่าสุดเลย <laughs> โอเคนะครับอย่าลืมนะครับเกม One Piece Dream Pointer เกมที่ สาม เกม Dragon Hunters Heroes Legend นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมน้องใหม่มาแรงเลยทีเดียวนะครับเป็นเกมมือถือ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เลยนะสไตล์ชนเผ่าบนเกาะนะครับด้วยสไตล์ของภาพวาดที่มีเอกลักษณ์เลยทีเดียวเกมนี้นะครับเป็นเกมม้ามืดเลยทีเดียวนะครับที่มีภาพกราฟิกสวยงามมากและเกมนี้นะครับจะเปิดให้เล่นในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบสอง นั่นเองก็เร็วๆนี้เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครนะครับที่หาเกมใหม่ๆนะฮะใน Play Store เล่นนะครับฝากเกมน้องใหม่เกมนี้ด้วยนะครับมีภาพกราฟิกสวยงามและไม่แพ้เกมอื่นๆอย่างแน่นอนสำหรับเกม Dragon Hunter Hero Legend เกมที่ สี่ เกม Ni no kuni cross worlds สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมของค่าย Netmarble นะครับที่ได้จับมือกับบริษัท Level ไฟว์ นั่นเองก็บริษัท Level ไฟว์ เราก็รู้จักกันดีนะครับเป็นบริษัทที่ชั้นนำของญี่ปุ่นเลยทีเดียวสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมสุดแฟนตาซีเลยนะครับที่เราจะได้ฟาร์มหาของนะครับในรูปแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นั่นเอง และเกมนี้นะครับก็จะมีอาชีพให้เราเลือกมากมายนะครับในพื้นฐานณตอนนี้นะครับก็มีอาชีพให้เราเลือกอยู่ประมาณ ห้า อาชีพนั่นเองนะครับแต่ละอาชีพก็จะมีความสำคัญและแตกต่างกันออกไปนะครับเกมนี้นะครับจะเน้นไปทางด้านฟาร์มของซะมากกว่านะครับการดวลหรือการอะไรต่างๆนะครับจะเป็นรองการฟาร์มของหรือตีบอสนะครับเพราะว่าเขาจะเน้นไปทางด้านการผจญภัยมากกว่านะครับเป็นเกมที่สนุกพอใช้ได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับสามารถลงทะเบียนได้ใน Play Store ในประเทศไทยได้แล้วนะครับเขาเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนก่อนนะตอนนี้ก็จะได้ของนะครับเพราะว่าเขามีกิจกรรมนะครับกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าอยู่นะครับมีทางด้าน Facebook มีกลุ่มพูดคุยกันด้วยนะครับสามารถกดลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอผมได้เลยสำหรับเกมนี้ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นเกมมันๆอีกเกมหนึ่งนะครับสำหรับเกม Ni no kuni cross worlds เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับเกมในปี สองพันยี่สิบสอง ที่เราได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปวิดีโอต่อไปนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ